สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากันในวันที่ฝนตกแบบนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนดังบ้างเบาบ้างหรือว่าไม่ได้ยินเลย นั่นแหละฟ้ามืดมัวมากนะคะ วันนี้เราจะมาเฮอของนั่นเองแต่ว่าวันนี้มาแบบพิเศษค่ะ เราไม่ได้เฮอของที่ทางแบรนด์ให้ อันนี้เป็นของที่แก้วชุปปิ้งมาในช่วงนี้นะคะ เริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไม่เรียงนะว่าอะไรบ้างมันจะมีกระเป๋าพวก makeup แล้วก็มีของจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เอามาเห่อให้หมดนะคะในคลิปนี้ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันแก้วขอแบบเก็บผม ก่อนดีกว่า พร้อมกับการที่จะพูดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ถุงแรกเป็นถุงเล็กๆนะคะ คือของข้างในอ่ะมันมีแค่แบบสิ่งเดียวแหละแต่ถุงใหญ่มาก อันนี้เป็น Stardust นะคะ แก้วก็ไปแบบเข้าไป เพราะว่าแก้วอ่ะอยากจะได้น้ำหอม พอเข้าไปแล้วมันลดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ 30% หรือว่า 50 ไม่แน่ใจนะ ดูตัวนี้มาหลายรอบมาก ดูทางอินเทอร์เน็ตจะสั่งอินเทอร์เน็ตก็กลัวแบบของปลอมบ้างอะไรบ้างนี่คือเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นของ Marc Jacobs อันนี้แก้วได้มารู้สึกว่าจะ1,000 กว่าบาท 1,700นะคะ ซึ่งแก้วดูในเว็บหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ 2,000 ขึ้นนะคะ แต่ว่าได้มา 1,700 ดีงาม อันนี้ 50 ml นะคะ แก้วเป็นคนอธิบายกลิ่นน้ำหอมไม่ค่อยได้นะ มันไม่ได้หวานมากจนแบบ เราแบบจะอ้วกอะไรประมาณนั้นอะคือแบบหวานกำลังดีแล้วก็ชอบแพคเกจจิ้งนะคะ มันแบบมีความเป็นดอกไม้ มีความเป็นผู้หญิงนิดนึงนะคะ แก้วก็เลยสอยมาสำหรับตัวนี้ อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เป็นถุงๆแบบนี้เป็นของ 7-Eleven นะคะ เราซื้อมาเข้าไปเซเว่นบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นอยู่ใกล้ห้องที่แก้วอยู่มากแล้วนะ แต่ก่อนนี้คือแบบกว่าจะได้เดินไปเซเว่นทีมันไกลเหลือเกิน ตอนนี้ใกล้แล้ว เครื่องสำอางเยอะแยะมากมาย เมคอัพรีมูเวอร์ก็เรียงรายเลยนะคะ แก้วหยิบมา3อันเอามารีวิวให้ดูนะ ก็เลยหยิบ 3 อันนี้มา รู้สึกว่าจะ 99 แล้วก็ 129 นะคะ ประมาณนั้น ก็จะมีของนีเวียนะคะ กานิเย่ นะ แล้วก็เป็น Biore นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงกัน ก็รู้สึกจะ Biore เนี่ยแหละที่ 129 นอกนั้น 99 บาท ก็มากันที่เว็บของ Shopee ก่อนนะคะ ซึ่งแก้วจะบอกว่าแก้วจำชื่อร้านทั้งหมดที่แก้วซื้อมาไม่ได้ เพราะแก้วซื้อมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นพวกจิปาถะซะส่วนใหญ่คือแก้วได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Shopee นะคะ ก็เลยแบบรู้จักเว็บไซต์นี้นะคะ เขาก็จะรวบรวมแบบเหมือนร้านค้า คือเราสามารถไปเปิดร้านค้าที่นี่ได้นะคะ แหละก็มีหลายร้านมากที่อยู่ในเว็บนี้ให้เลือกสรรก็ของแบบมากมาย ร้านแรกอันนี้เป็นร้านที่สั่งทีหลังสุด แต่ว่าช่วงนี้ชอบเล่นไลฟ์ Facebook นะ ถ้าใครที่อยากจะพูดคุยกันหรือว่าเมาส์มอยกันใกล้ชิด หรือว่ามีของแจกกิจกรรมอะไรเงี้ย ก็ไปที่ Facebook FanPage หรือว่า Instagram ก็ได้นะคะ ก็ชื่อขึ้นตามนี้เลยนะคะ ช่วงนี้คือเล่นแจกของบ่อยนะคะอยากจะซื้อของที่แบบว่าเล็กๆกระจุกกระจิกมาแจก อันนี้ก็คือซื้อเป็น blush on นะคะของซีเวน่ามา นี่ เป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 20 อัน ซื้อมา 20 อันเลยนะคะ ราคาไม่แน่ใจแต่ว่าไม่แพงมากนะคะ ขายของกระจุกกระจิกแบบพวกติ่งเกาหลีอย่างเงี้ย แก้วก็ซื้อแอบซื้ออันนี้มา จีดากอนน่ารักมาก My GD นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นั่นแหละ แต่ว่าสติกเกอร์นี่แพงนะ สติกเกอร์ 250 บาท ยอมเพื่อ GD เนี้ยคือสั่งทีเดียวแล้วก็จ่ายให้กับทาง Shopee ไปอย่างเราก็ต้องดูว่ามีหรือเปล่าของมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะสั่งนะคะหมวกน่าจะเป็น2ร้านนะร้านละใบรู้สึกว่าจะถูกมากอันนี้เป็นหมวกที่มันมีตรงนี้เพราะว่าแก้วรู้สึกว่าแก้วตามจีดากอนแล้วเขาใส่หมวกที่มันมีอะไรแลบๆตรงเนี้ยแล้วแก้วอยากใส่อยากเหมือนนั่นเองเขาน่าจะเป็นแบรนด์แล้วแก้วก็หาแบรนด์ไม่ได้ว่ามันเป็นแบรนด์อะไรนะคะแก้วก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้มันก็มีห้อยมาหน่อยแต่ของเขารู้สึกว่าจะยาวมากของ GD อันนี้ก็เป็นสีแบบ สีอะไรอะสีเทาๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ประมาณนี้ แต่ตัวนี้เป็นตัวหนังสือ A แล้วก็มีหางเหมือนกันก็คืออยากได้หางยาวมากๆก็ไม่รู้แต่ถ้าใครที่รู้ว่า GD ใส่หมวกแบรนด์อะไรนี่บอกน่าจะแพงน่าดูแต่ว่านั่นแหละก็ถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะไปสอยตามโหโคตรติ่งอ่ะนี่คือความติ่งเทียบกับเกอร์เจนไม่ได้นะเกอร์เจนนี่คือติ่งมานานแล้วนะคะฮยอนอานี่ก็มานานแล้วนะแต่หมายถึงผู้ชายเพราะว่าแก้วจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นติ่งสาธารณะนะคะอ่ะเนี่ยหมวกก็เป็นประมาณนี้ บางร้านก็ชิ้นเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเร่งนะคะเพราะว่าเมคอัพข้างหลังรออีกเยอะมากนะคะเขาก็จะมีนะแบบเนี้ย ชื่อร้านมาให้รู้สึกว่าจะ100นิดๆอ่ะเนี่ยประมาณนี้ก็ใส่แบบปริงปริงวิ่งแหวนรู้สึกจะแบบไม่ถึง100อ่ะก็คือเป็นแหวนแบบหลายอันคือใส่ประมาณเนี้ยอันนี้คือใส่มั่วนะ แต่มีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย2 4 6 ชิ้นคือซื้อมาใส่เล่นๆชิวๆใช่ไหมแต่ว่าประเด็นคือแก้วไม่ชอบใส่เครื่องประดับใส่ได้ไม่นานจริงๆไม่ว่าจะต้มหูสร้อยคอกำไลนู่นนี่นั่นคือแบบ 2-3 ชั่วโมงนี่ก็หรูแล้วอะถ้าไม่แกะออกสร้อยคอแก้วคิดว่าจี้มันเท่ดีนะก็เลยซื้อมาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าจะ150มั้งเป็นอันนี้แก้วซื้อมาแจก FanPage หรือว่าซื้อมาแจกทุกคนเนี่ยแหละแล้วก็ซื้อมาใช้ด้วยซื้อมา3อัน ไว้แบ่งๆกันน่ารักอันนี้คือกระเป๋าใส่เครื่องสำอางมันน่ารักดีไม่ถึง100มีสีฟ้าสีชมพู2อันเพราะแก้วน่าจะเอาใช้เองข้างในเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสีชมพูแบบที่ใส่แปรงด้วยเขาแยกแบบดีอ่ะ แก้วก็ว่าใครที่ได้ไปก็น่าจะได้ใช้นะคะซื้ออะไรก็นึกถึงทุกคนตลอดเวลานะคะแต่ถามว่าเวลาไปส่งนี่นานไหมพอเล่นกิจกรรมแล้วนานไหมกว่าจะส่งนานมากน่ารักมากนะคะที่แก้วซื้อมาอันนี้เป็นหน้าม้าซีทรู อันละรู้สึกจะ อันละ100 กว่าบาทไหม นั่นแหละแก้วใช้แล้วแบบชอบมากอันนี้เป็นสิ่งที่เลือกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวังก็คือหน้าม้าปลอมจริงคือบางๆแล้วก็มันก็จะเป็นเส้นๆเส้นๆนิดหนึ่งนะเวลาใช้อ่ะอันนี้เป็นกำไล แบบนี้ รู้สึกจะ49 บาทจริงๆแล้วสั่งอีกลายหนึ่งแต่ว่าหมดนะคะเขาก็ให้เลือกใหม่ก็เลยเลือกลายนี้มาก็จะมีดาวมีแบบ กงอะไรนะวงล้ออะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบขลังๆดูยิปซียิปซีหน่อยอันนี้เป็นต้มหูหนีบของ แฟนนะคะคือซื้อมาให้คือเขาอยากแบบใส่ต้มหูแต่เขายังไม่อยากเจาะหูก็เลยซื้อไอ้ต้มหูหนีบมาตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะเลยอันนี้เป็นโต๊ะมันเป็นนี่เป็นอย่างเงี้ยเป็นชั้นวางของสีขาวเป็นไม้ๆต่อเองแล้วถามว่าแก้วต่อเองได้ไหมก็ไม่ได้ ก็นั่นแหละซื้อมารู้สึกว่าจะ200ไม่แพงหรือว่า100กว่าบาทไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจราคาเลยเพิ่งจะซื้อมาเลยเมื่อวานอันนี้คือกระเป๋าน่าจะเป็นแบรนด์ไฟนาวมันลดที่เดอะมอลล์บางกะปิเข้าไปเลือกแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้มาใบนี้ แบบยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะคะเป็นน่าจะเป็นกระเป๋าธรรมดาสีออกเทาๆนะคะคือแก้วคิดว่าหนังมันก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่นะราคามันไม่แพงมากค่ะมัน 4,000 ใบนี้แต่ว่าลดเหลือ 1,200 คือมันลดล้างสต็อกแล้วอะคือแบบเขาจะไม่ใช้กันแล้วแต่ว่าจี้ก็เอามาใช้นะคะอะไรเงี้ยก็น่ารักดีใบไม่ใหญ่มากมามองนะคะอันนี้เป็นสิ่งถุงเล็กๆที่เราช้อปปิ้งเองคือแก้วได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมเคาน์เตอร์ของมามองที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็เขาก็เปิดตัวแบรนด์ของเขาคือนำเข้ามาในไทยเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะก็คือถ้าใครที่ดูซีรีส์ก็จะรู้จักแบรนด์นี้นะคะสำหรับเรื่องของด็อกเตอร์แก้วก็ได้ cushion ได้อะไรมาก็คือเปิดเผยกันแบบสดๆไปแล้วผ่านทาง Facebook Page นะคะก็ใครที่ไปดูย้อนก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ พอไปถึงแล้วเขาก็แบบพูดถึงของในเรื่องเรียบร้อยแล้วเราก็แบบไปหน้าเคาน์เตอร์เขานะคะเขาก็แนะนำนู่นนี่ให้ลองแล้วมันมี2สิ่งที่แก้วรู้สึกอยากลองก็เลยช็อปมาเองนะคะอย่างแรกคืออันนี้เป็น Makeup Remover เป็น Cleansing Oil แปลกมากอันเนี้ยคือแก้วไปกับเพื่อนใช่ไหมแล้วแก้วก็ลอง swatch สีลิปคือ lip tint อะทั้งหมดเลยแต่มันเป็นลิปเหมือนแบบชัดมากเหมือนลิปจิ้มจุ่มนะคะก็ swatch ไป10สีเสร็จทีนี้ก็แบบอ้าวแล้วล้างไงอย่างงี้ใช่ไหมก็แนะนำไปเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันเช็ด makeup ออกได้ดีมากแล้วก็หยิบมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็ถูที่แขนเพื่อนคือปื๊ดเดียวคือออกหมดเลยทั้ง10อันแก้วก็รู้สึกถึงความแบบ ฉันต้องเอาไปล้าง makeup ของฉันราคารู้สึกจะประมาณ400เกือบ500มั้งมี50แผ่นแต่คือมันเช็ดดีแล้วความรู้สึกที่เช็ดคือแก้วก็ใช้แล้วเนาะก็เช็ดแล้วก็มันก็เป็นแบบมันๆเหมือน oil อ่ะมีน้ำมันอยู่ที่ผิวคือพอเช็ดเสร็จผิวไม่แห้งแน่นอนมันจะรู้สึกชุ่มชื้นอยู่ต่อมามีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้โหน่าลองนะคะก็คืออันนี้ค่ะอันนี้390 บาทนี่อันนี้เป็นมามองพอเคลียร์ เขาจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะทำความสะอาดบริเวณจมูกของเรานะคะอย่างที่บอกประจำว่าจมูกอะมันเอายังไงก็เอาไม่ออกหรอกสิวเซียนคือหมายถึงว่ามันออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่นะคะยิ่งทำเยอะมันก็จะยิ่งกลับมาแต่ว่าวันไหนที่เราอยากดูสิวเซียนให้มันจางลงบ้างคือมันแข็งๆอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวเนี้ยเขาบอกแต่อันนี้ยังไม่ได้ลองนะแต่คือลองเทสเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วมันแบบมันน่าจะหนืดจมูกได้ดีนะคะมาที่น้ำหอมกันหน่อยอันนี้เป็นน้ำหอมแบบแบ่งขายคืออันนี้เป็นร้านที่เจอมาใน Facebook นะคะ ชื่อร้านว่านะคะ คือเขาก็ไม่ได้แบบtie-in sponsor หรืออะไรนะเราอยากจะลองน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ แต่ว่า รู้สึกว่าบางทีมันแพงไปเนาะ 3,000 4,000 5,000 2,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็สู้ไม่ไหว คือเราต้องดมก่อน ถ้าแบบมันถูกจริตเราจริงๆ เราถึงจะยอมเสียตังค์ใช่ไหม อันนี้เขาก็เลยเป็นแบบเหมือนร้านที่แบ่งขายอะ่ะแก้วก็ไปซื้อมา อันนี้เป็นกลิ่นของ Miss Dior นะคะ ก็คือราคารู้สึกจะ 350 และอันนี้จะเป็นของ Chanel รู้สึกจะ 400 500 เลยอะแค่นี้ก็เป็นพันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอามาลองก่อน ถ้าเราซื้อของจริงแล้วมันไม่ถูกจริต คือมันไม่ดีมากๆนะ แก้วเป็นคนที่งกนะคะ เป็นผู้หญิงที่อยากสวยอยากหอมแต่งกทุกอย่าง ก็เลยซื้อมาก่อน แต่จะบอกว่า Chanel คือหอมมากค่ะ หอมแบบ หอมแบบ หอมแบบฉันแบบค่อยๆฉีดกระปิกกระปิกยังหมดไปประมาณนี้แล้วเลยอ่ะ คือแบบหอมมากจริง ส่วนอันนี้แก้วยังว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะสำหรับ Miss Dior คืออยากหอมทีก็ปิ๊ดปิ๊ดแค่นี้พอแล้วฉันรู้สึกแล้วฉันรู้สึกแล้วว่าฉันใช้อยู่อะไรแบบนี้ กล่องนี้กันก่อน แก้วสั่งร้านนี้มา2รอบนะคะสำหรับร้านใน Instagram ที่แก้วตามอยู่นะ แก้วก็ชอบแบบส่อง Instagram นะ ชื่อร้านว่า Order Beauty นะคะ เขาก็จะขายพวกทุกอย่าง ก็เป็นคนชอบลิปมันเนาะ แล้วแก้วได้ข่าวว่าตัวนี้คือใช้ดีมาก อันนี้เป็น Dior ตัว All Addict นะคะ ลิปโกของเขาเป็นลิปมันอะอันนี้เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ รู้สึกจะ 400 กว่าบาท 490 ก็คือไม่มีสีเป็นลิปมันๆเลยเล็กๆ แก้วคิดว่าเอาไว้พกพา ถ้ามันใช้ซื้อมาลองมันจะมีสีเล็กน้อย เป็นนี่แบบมาที่2อันนี้ แก้วเห็นแล้วแก้วแบบเกิดกิเลส อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นลอล่านะคะ Laura Mercier นะคะ Translucent Paste Setting Powder อันนี้จะเป็นแป้ง ที่เอามาเป็นรูปแบบตลับก็คือแก้วเคยใช้ตัวกระปุกของเขาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันคุมมันโอเค แต่ว่าไม่ได้คุมมันทั้งวันขนาดนั้น แต่คือคุมมันได้ดีอ่ะ ก็เลยซื้อตัวนี้ไว้เติม เป็นแบบนี้ ก็แพ็กเกจตลับเล็กโอเคนะคะ ไม่ใหญ่มากไว้ใส่กระเป๋า แล้วก็จะมีพับมาให้ แล้วก็จะมีเนื้อแป้ง เป็น translucent ก็ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ก็ซื้อมารู้สึกจาก900 กว่าบาท 990 บาท คือราคาเขาถูกหรือเปล่า แก้วไม่แน่ใจ เพราะแก้วก็ไม่ได้ติดตามแบบ ราคาทุกแบรนด์ขนาดนั้น แต่ก็คือเห็นราคามันไม่ถึงพัน มันก็โอเคนะ ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้แก้วอยากใช้มาก คืออันนี้เป็นสิ่งที่แก้วแบบเห็นแล้วแก้วแบบเฮ้ย ฉันต้องมีหรือเปล่าวะ อันนี้เป็น Givenchy นะคะ เป็นลิป แล้วคือแพ็กเกจสวยมาก มันชื่อรุ่นว่าอะไรอะ Givenchy The Loose Intense Color ติกแล้วเขาก็แบบ packaging สวยอะแก้วเห็นในรูปนะ แล้วพอได้ของจริงมาก็คิดว่ามันสวย ตรงนี้จะเป็นหนังนะ เขาบอกว่าเป็นหนังอะไรอะหนังแกะหรือเปล่า แก้วก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ปั๊มลายตรงนี้ เป็นโลโก้แบรนด์ค่ะ เบอร์ที่แก้วซื้อมาเป็นเบอร์ออกนูดๆที่แบบใช้ได้ทุกสีผิวนะ 107 เราก็จับตรงนี้ คือ packaging สวยมาก แก้วแอบชอบ นี่ก็จะเป็นสีนูดเลยเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูนะคะ นูดแบบ nude nude ไม่ได้ป่วยนูดออกส้มๆนะคะ นูดสวยอะ ประมาณนี้นะคะ ก็สีสวยมาก ก็ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ผิดหวังนะคะ ก็ใช้โอเค ก็คือแอบปาดไปแล้วแหละเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ก็โอเคราคาน่าจะ1,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณนั้นอาจจะมีน้องๆที่ตามอยู่ที่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้แก้วโตแล้วนะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเรียนจบแล้วทำงานแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะมีตังมาซื้อตรงนี้นิดนึง แต่ว่าแก้วก็ยังยืนยันว่าแก้วยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ถูกแพงแล้วแต่อารมณ์อินแบบผู้หญิงทั่วไปบ้างว่านิดหน่อยที่ฉันต้องมีหรือเปล่าหรือว่าฉันไม่ควรอะไรเงี้ยก็คิดแล้วคิดอีกแต่ก็ซื้อมาเพื่อตัดกิเลสนะคะ ประมาณนั้น ต่อมานะคะมากันที่อันนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนนะคะ ยังมีอันนี้ที่หลงเหลืออยู่แก้วสั่งมา น่ารักมากอันนี้คือไว้นอนดูดาว เวลาเราปิดไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะมีดาวดูก็คืออันนี้ซื้อมาจาก Shopee นั่นแหละแล้วเราก็เปิด เห็นไหมมันก็จะเป็นดาว มันไม่ส่องตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟแบบนี้ด้วย นี่ดาวตรงหน้าแก้วเนี่ย มันก็จะขึ้นดาวแบบนี้บนข้างบนนะคะ บนที่เรานอนเขาเรียกอะไรอะเพดานเหรอ บนข้างบนเนี้ยค่ะ ก็เหมือนเราดูดาวอะอะไรแบบนี้น่ารักดี200 กว่าบาทประมาณ convy.com นะคะ ก็เข้าเว็บนี้ทีไรก็เสียกระตังทุกทีนะคะ ไม่รู้จะเข้าไปทำไมจะดีหน่อยเขาจะมีราคาบอกว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกว่า หมดไปเท่าไหร่ เป็นสำลีไม่ใช่กระดาษนะคะ อันนี้เป็นสำลี แบรนด์นี้ ก็ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่า ราคาก็ไม่แพงมากนะสำลีไม่ถึง100แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย มันชื่อแบรนด์ว่าอะไร เอเม่เหรอ แต่งหน้าเยอะนะทำคลิปเยอะก็จะแต่งหน้าเยอะก็จะต้องล้างหน้าบ่อยๆ ก็ซื้อมา เขาบอกว่าไม่มีสารเคมีตกค้าง อันนี้จริงๆแล้วซื้ออันนี้มา นี่เป็น cotton bud อ่ะเขาก็แบบทำมาเพื่อ makeup โดยเฉพาะก็เลยซื้อมาแล้วก็เขาก็จะแถมอันนี้ซื้ออันนี้2อันมั้ง มันเป็นแพ็ค1 2อันแล้วก็แถมอันนี้มานะคะ มีของแถมเป็นเมอร์ซี่มาด้วย เป็น sleeping mask กับตัว อันนี้เป็นของแถมเขาห่อมาอย่างดีมากนะสำหรับคอนวีต่อมานะคะเป็นอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแป้งบูเต้ ใช่ไหมที่เขาฮิตๆกันอยู่อะที่ราคาถูกๆนะคะบูเต้ Super Oil Control นะคะ มันเป็นซื้อ1แถม1อะอันนี้ราคา118 บาทนะคะ น่าจะซื้อแพงกว่าทุกคนแหละ ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังโอเค ยังถือว่าราคาถูกอยู่ก็ไว้มาลองกันว่ามันใช้ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะจ๊ะสกินแคร์แอบสอยอันนี้มาอยากลองนะคะ อันนี้เป็นซันวาซูขนาดจิ๋ว ขนาด 8mm เล็กๆเล็กมากเลยอะแต่ว่าเขาแบบทำแพ็กเกจดีนะ แต่ว่ามีเป็นแบบปั๊มเอาได้นะคะ ก็ packaging ก็ไม่ได้แย่ซันวาซู First Care ก็เห็นคนใช้เยอะก็เลยอยากจะเอามาลองโบะที่หน้ามั่งว่าเออมันจะดีไหมนะ อันนี้ 359 บาทมานะคะ มากันที่อันนี้ก่อน อันนี้แอบกรี๊ดน่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นโพนี่นะคะ เป็น makeup line ของโพนี่ที่เป็น makeup เกาหลี คือเป็นยูทูบเบอร์เกาหลีนั่นเองนะคะ ก็เลยได้อันนี้มา อันนี้รู้สึกว่าจะราคา 600 กว่าบาท 665 บาท สีที่แก้วเลือกมาจะเป็นสีโทนชมพูหวานๆที่แบบพกพาง่ายอ่ะเขาเป็นแบบตลับแบบทองๆแบบนี้แล้วข้างหลังก็เป็นแบบสีชมพู เดี๋ยวจะเปิด นี่ สวยมาก สวยมากคุณเธอสวยมากจริงๆ ไม่กล้า swatch เลย อ่ะ swatch หน่อย อ่ะ สีประมาณนี้มันไม่ได้แจ่มมาก สีอ่อนๆ สี everyday สีใสๆนะคะ น่าจะเป็น lip liner หรือเปล่า ของเมลินดา อันนี้รู้สึกจะราคา 89 บาท แก้วอยากลองเบอร์ 03 นะคะ ทีรามิสุ ใช่หรือเปล่า เบอร์ 03 อ่ะ นี่นะคะก็เป็น lip liner อันนี้เป็น contour นะคะของมิทีนราคาประมาณ 159 แต่ว่าคือมันน่าจะหาได้ถูกกว่านี้นะ แต่ว่าก็มันสะดวกดีนะคะ ก็เลยสั่งทีเดียวไปเลย มีไฮไลท์แล้วก็ contour ด้วยนะคะ มันเปิดยังไงอะทุกคน อุ้ยเนื้อนิ่มมากนะคะ สีออกมีน้ำตาล อันนี้เป็นสีขาว โอ้สีไฮไลท์ก็ขาว แต่อาจจะขาวไปสักนิดหนึ่งสำหรับผิวแก้วนะคะ แต่สี shading น่าจะโอเคเลยนะ อันนี้เป็น highlight shading ของมิทีนมากันที่ 3 อย่างสุดท้ายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแก้วอยากจะทำเขาเรียกว่ารีวิวลิปสติกที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็อินอยู่2แบรนด์ด้วยกันนะ ถ้าใครที่ติดตามมาแล้วก็คิดว่า 2 แบรนด์นั้นมันแบบก็ใช้ไปแล้วลอยลำไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากลองสีอื่นๆที่มันออกโทนน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลอะไรประมาณโทนน้ำตาลนะคะ ก็เลยซื้อมา 3 อันนี้ คือส่องดูว่าไหนควรมีบ้าง อันนี้ก็เป็นเล็บร่อนนะคะ ที่ซื้อมาเป็นเบอร์ 003 ออกโทนน้ำตาลเลยแหละ น้ำตาลแดงๆนิดนึง เล็บร่อนตัวนี้ราคาประมาณ 159 นะคะ แล้วก็คอร์สลุกนี่ 270 กว่าบาท 270 กว่าบาท ทำไมข้างหน้ามันเป็นออกโทนม่วงคือหรือว่าแก้วเลือกสีผิดมา สี brown sugar มานะคะ มันต้องเป็นสีน้ำตาลสี brown sugar อ่ะ น้ำตาลจริงด้วย นี่ค่ะ น้ำตาลแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวไว้มาลองกัน น้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลที่แบบน้ำตาลเข้มมาก น้ำตาลออกน้ำตาลดำเลยอันนี้เป็น LA Space นะคะ ลิปกูตูนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือแอบเอาไปสวอชสีแล้วแบบออกยากมาก สีไม่ออกอ่ะ คือลบไม่ออกอ่ะ มันจะเหนียวไปไหนนะคะ สีเบอร์ 14202 นะคะ เข้มอ่ะ เข้มออกดำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลอง test ราคาตัวนี้ก็เกือบประมาณ 500 นะคะ 499 บาท โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่แก้วชุปปิ้งมาในช่วงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการเห่อในครั้งนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ หรือว่ามีอะไรพูดคุยกันที่ Facebook FanPage ได้ Instagram ได้ แล้วก็ Twitter ก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ คอแห้งกันเลยทีเดียว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย